ดีครับ
ต้องเอามาสองคนนะ
สวัสดีครับ
โอ้ยทำไมบินเร็วจัง
สวัสดีครับ
หวัดดีพ่อมึงเถอะ
อุ้ยอุ้ย
มีพ่อมึงไงควายพูดจาสะทุนในสารเขาคุยดีๆไอ้เหี้ย เออ
เป็นเหี้ย
คุยกันดีๆเหี้ย
รักประยุทธ์
อยู่สลัมคลองเตยไม่ได้กูถามจริง
เออ
อยู่สลัมปะเนี่ยไอ้ควาย
เหี้ย
ควายเหี้ยพวก เราลาวไอ้ควายขับสำล้อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับแท็กซี่ไม่ติดคุกก็ขับแท็กซี่ก็ไปบวชพอไม่มีตังก็ไปบวชขอข้าวประชาชนแดกไอ้สัตว์
เป็นแหละลิ้นเป็นอะไร
พ่อไอ้เหี้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้ควายพ่อมา
อ้าว
กูว่ามึงใช่
ทำไมไม่มีใครโดดวะ
อ้าวมีคนตามใครอะเมื่อกี้ตามกูเหรอ
ไม่มีใครตามใครเลยอ่ะ
เอาเหรอเอากูมองไม่เห็นกูมองไอ้ด้านหลังอะเอกูนึกว่า
เออนึกว่าตามแล้ว
เออ งง
เดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่มาเดี๋ยวนี้ล่มมันไม่ปล่อยไหลเลยวะ
เจอสี่ตัว
เต็มเลยไอ้เหี้ย
อยู่ยูกลาง
ผมหนีแล้ว ไปขึ้นยูใหญ่
พี่โอ๊คมานี่มา station กับผม
เนี่ยกูอยู่ station
ไม่ไปขึ้นยูใหญ่เลย
มาแล้ววะ
บอดบอดบอด
เหี้ยหันมายิงกูด้วยนะ หันมาสวนอีก
สามชั้นเหรอพี่
พี่เห็นล่าสุดเออใช่ใช่ใช่มันวิ่งข้ามมาฝั่งเราละ
Enemies ahead!
น่าจะแถว market อะ
ไงดีวะ
สองตัวนะเห็นแล้ววิ่งมาสองตัวแล้ว น่าจะไปบ้านแถวนั้นอะ
Enemies ahead!
สามชั้นยังอยู่อ่ะ
ฝั่งตรงข้ามอะนะ
เออ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันมาเสริมสามตัวแล้ว
สามชั้นนี้สามชั้นนี้ละ
อ้าวใกล้กูเลยเหรอ
มากดดังแล้ว
Watch out!
มากดดังแล้ว
ใช่เหรอสามชั้นใกล้กูเหรอใช่เหรอ
สามชั้นนี้มาแล้วสามชั้นนี้มาแล้วแล้วก็มีสามชั้น
Watch out!
แล้วก็มีโกดัง
เปิดเช็คนะ
อืม
เฮ้ยมันเช็คว่ะเฮียแม่งเช็คเหมือนกันว่ะ
เอ้ามันเฟี้ยงได้กี่ครั้งทำไมเมื่อกี้กูเฟี้ยงไปแล้วไม่มี cooldown วะ
น่ะอยู่หลังโกดังตัวนึง
Watch out!
ตอนนี้ปืนกูเฮียมาก VSS
โกดังสองแล้ว
กูไปคุมสามชั้นจะเป็นไรวะ
ถ้าของเราพร้อมอ่ะเรารอตรงนี้ก่อนก็ได้ผมว่า
เฮียชิบหายแล้วมาเล่นกูละ
มันยิงมันน็อกเนี่ย
ตรงพี่เคน่าจะตัวเดียวตรงนี้มีสอง
มีใครอ้อมมาช่วยกูได้ป่าวะ
ได้นะ
เดี๋ยว
คนใกล้ไปดิ
เดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูลองดูก่อนก็ได้
ไปดิ
สโมกอะไรรอบ เดี๋ยวกู ปานี่ละ ปาเช็คนะ เฮียแม่งเช็คกูอะระวังนะระวังนะมันเช็คกูละ
ผมก็โดน
เฮ้ยเสริมหน่อยเสริมหน่อย
กูว่าเช็คมันกูว่าเช็คมัน
เพื่อนโดนเช็คเสริมหน่อย
เจ็บมากเจ็บมาก market สองตัวสามตัวสามตัวนะระวังที่เห็นปะ
เฮ้ยมาเต็มแล้วนี่ว่ะ
ไรเราก็เห็นต่างคนต่างเห็นว่าดีเฮีย เฮ้ยโดนเฉย ไอ้เฮียโดนช็อตด้วย มาแล้วนะเก็บเล่นเลยเดี๋ยวเพิ่งรีบชุบกู บอสต้องลงมาแล้วอะหรือเปล่าไหวปะ
กำลัง
ไม่น่ารีบน็อก อยู่ข้างล่างนะเค้กด้านซ้ายด้านซ้ายสองคนมันขึ้นมาแล้วตรงไอโอ๊กอะ
โอ้ย
บอสต้องมาแล้วบอสต้องมาแล้ว
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง ขึ้นมาเลยพี่เค้กน็อกตัวหนึ่ง
เฮีย สวัสดี
หมด
ชุบดิชุบดิเฮีย
ชุบ
บอสโดนเหรอไอโอ๊กโดนลาก
ผมโดนแล้ว
ไปไหนอะ
เฮ้ยมีรถวิ่งงั้น
Watch out!
ยิงไปยิงเหมือนมาอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮียกูกระโดดไปแล้วเมื่อกี้ยิงเลยปะล่ะ ไอสัตว์มันไม่เห็นเหรอเมื่อกี้กูเผลอกระโดดไปสัตว์
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
ใช่เหรอ
จะปาเช็คป่ะปาเช็คป่ะ
ไม่ได้ยินเสียงรถอะ เฮ้ยเฮียมาแล้วไอสัตว์
จอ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 เฮ้ยเรานิ่งก่อนนิ่งก่อน
ปาแล้ว ไม่ให้มันเห็นกูมันเห็นกูอะ นั่นไงเห็นปะ เอาแม่งมาเลยปะ
เออสองตัว
เฮ้ย เจ็บมากไม่ตายไอ้สัตว์เลย ไปเลย เจ็บมากข้างล่างอ่ะ ระวังข้างบนระวังข้างบน กูล็อกให้กูล็อกให้ ไปไปไปตามมา
แค่สองตัวแค่สองตัวแค่สองตัว
มาดิมาดิเตรียมมันเราโผล่มา
มาดิผมมาดิ
เน็ตเข้าไปเน็ตเข้าไป
เน็ตเข้าไปดิ
ผมมาดิเฮีย
ไปเลยเจ็บมากเจ็บมาก
หมดหมด
ตายตาย
โดนกูเผาไปดิ
โกงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล็อก เฮ้ยรถมา
เฮ้ยรถมา
จะระเบิดจะระเบิด ตายไปดิ
เรียบร้อย
เหี้ย
หมดปะ
หมดหมดหมด
หมดหมดหมดสวยครับ
คุณปอร์เช่ทำไมเพื่อนยิงแล้วคุณนั่งเก็บของอยู่อ่ะ
เฮ้ยผมก็เห็นเขายิงกันได้แล้วทำไมอ่ะ
โอ้ผิดหวังว่ะ
มาดูตัวผมทำไมอะครับ
คนอื่นแบบ
ไอโอ๊กอะโอ๊กกลับมาดู
ยิงยิงยิงแล้วก็ไม่หมดบ้านแล้วก็จ้วงของ
ผมเปลี่ยนปืนอยู่คุณแม่งไม่เข้าใจผม
มาแล้วมาแล้ว
Enemies ahead.
ได้ยิงได้อีกแม็กนึง
ไปไหนแล้ววะ
ไปทางขวา
มันไม่มีรถแล้วอ่ะมันต้องวิ่งอ่ะ
มันเหมือนล้อมันแตกหรือเปล่าวะถ้าเห็น
แตก
ใช่ใช่
Marked a location.
มันเล่นขอบใช่ไหมเออเห็นอยู่
โอ้ย
เอาเรื่องว่า
ฟิวหรอ
เรื่องว่า
ตะกี้ศพหายไปไหนหมดวะพี่
อยู่ข้างล่าง
ตรงที่มึงจ้วงนั่นแหละ
ไม่ใช่มันมีตัวเดียวข้างบนแต่ตัวล่างอยู่ไหนหมดวะอ๋อเจอละ
ไม่มีรถตรงนั้นว่ะ
Enemies ahead.
เหมือนจะขับมาว่ะ
โยนเปิดจุดอีกแล้วบอส
เฮ้ยมึงเห็นป่ะเห็นป่ะน่ะเห็นป่ะน่ะก่อน
ไหน
Enemies ahead.
เฮ้ยเฮ้ยยิงป่ะ
เออ
รอแม่งไปหาตีนั้น
โน
โดนตีนั้นเลยสัตว์
เรียบร้อย
นี่กาฟิลเก็บหมดตีรถระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งได้คิวเลยสัตว์เหมือนเราล่อให้มันไปได้คิวอ่ะคือเรายิงไปเยอะละโดน
เฮ้ยกระสุนเจ็ดเอามาแบ่งเลยอย่ายิงเล่นดิ
อะไรอ่ะยืนขวางลายอีกว้ามึงจะเอาอะไรเยอะแยะว่ามันถ่ายขนาดนี้ละ
อุ้ยเหี้ย
มึงจะเอาเยอะแค่ไหน
แม่งเห็น
ผมมีแค่100 เดียวอ่ะกลัวกอซ่าไม่พอ
ไป
แม่งยิงหัวผมเละเลยว่ะผมก็ยิงหัวมันได้ว่ะไปตรงนั้นเนี่ยปะล่ะมาเขียวดีวะ
ผมว่าเล่นฝั่งนี้ก็ได้นะ
เออได้อยู่แต่มันจะไปเจอมันเปล่าเจอมันนะ
ก็งานระเบิด
เจ๊ขับมา
ไอ้บอสมายังอ่ะ
ชาร์จเลยชาร์จเลยมีกอซ่ากันนี่
บ้ามันเหลือตั้งเยอะมันไม่ได้มี
เยอะเว้ย
วงมันเล็กแล้วอ่ะ
ระวังนะ มันวิ่งเต็มเลยวิ่งเต็มเลย
Watch out!
วิ่งเต็มเลยวิ่งเต็มเลย
เชี่ย เล่นเนินนี้ก่อนได้ปะ
เอาตรงนี้ก่อนปะ
เล่นเนินนี้ก่อนเล่นเนินนี้ก่อน
โอเค จอดเลย
ไหน เชี่ย
อุ้ยเหี้ย
น็อกสองน็อกสองน็อกสองชาร์จเลยครับชาร์จเลย
น็อกตายหมดตายหมด
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เออ
เข้าเกาะก่อนเข้าเกาะก่อน
ถอยรถเข้ามาถอยรถเข้ามา
ขับไปทางขวา
เฮียโดน MK นอนยิงไปดิไอ้สัตว์ล่วงสอง อย่างกับเค้กบอกเลย
เจอสไนกลัวหัวปลาเมื่อกี้ตัวแตก
ก็ยิงกันสองคนนะครับ
เฮ้ยก็สร้างเกาะให้ปะวะไอ้
ก็ดีเลยก็ยิงสองคน support คนนึงไงไอ้การพูดพี่โจ
ระวังนะระวังนะเราอยู่ตรงนี้ได้อยู่นะ
ก็แบบว่าโดนด่าอยู่เรื่อยเลยอะครับแบบเป็นเฮียอะไรด่ากูอะไรอย่างเงี้ยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เฮียกูก็ช่วยอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
Enemies ahead!
สัตว์ยิงตีนยิงตีนแม่ง
เอารถมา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  เก็บของไว้
ไม่ต้องขึ้นมาสูงอ่ะรถอ่ะ
เออเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิงถอยมาอีกถอยมาอีกไอ้บอสรถอ่ะ มันเห็นมันเห็น ยังไงวะ
เฮียเล่นไงดีวะ
มันเริ่มสแกนแล้วมันสแกนแล้ว มันอยู่หลังเนินว่ะ
เออเล่นยากว่ะ สเต็ปถอดเสื้อว่า
เฮ้ยซ้ายนอกวงซ้ายนอกวง
สวย ตายเลย วิ่งดี
วิ่งดิไม่ทันวิ่งเลย
เฮ้ยวงเข้ามันว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้
Enemies ahead!
ตรงนี้ที่มาร์กอะ
เจ็บไปดิ
เฮ้ยขับรถเข้าไปชาร์จได้ไหมตรงนั้นอะ
ไป
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ตรงนั้นอะไปเล่นใต้เนินนั้นอะแถว
ไปเลยไป
แถว airdrop อะ
ขึ้นมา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 
เสียงไม่ขึ้นเหรอ
เอามันตายแล้วมันตายแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
ระวังก่อนต้องมีเพื่อนอยู่ระวังนะไอ้ตรงนี้แหละได้ปะวะ ได้ปะวะ smoke อะเล่น smoke ไว้อะ
Watch out!
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่สไนด์ยิงหน่อย
Marked a location.
กี่ตัววะสี่ตัว เอารถ
100 นัดใครเอา100 นัดเปล่า
เอารถเข้ามาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปะ รถมันอยู่นอกวงมันอะ ไอ้เหี้ยใครปาระเบิด
เดี๋ยวล็อกตรงนี้ให้เดี๋ยวล็อกตรงนี้ให้อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูเช็คก่อนเช็คก่อน มันอยู่ใกล้มันมีตัวอยู่ใกล้ นั่นไงข้างหน้าเราเห็นปะน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเนตไป
กูอ้อมซ้ายให้
ระวังฝั่งหนูนะ
ตัวไกล
ยิงเหรอตัวไกล
ต้องนอนนะถ้าจะไปอ่ะ
ต้องสโมกเรื่อย
ไปช่วยพี่เค้กดิแล้ว
เค้กระวังนะฝั่ง
ตัวไกลไปดิมีเอ็นดับ
พี่เคดูตัวไกลให้หน่อยนะ
เออได้ได้
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ยตัวนั้นกูไม่เห็น
มันเปลี่ยนฟางแล้วบางพี่
เฮ้ยรถโดดดวงว่ะเฮีย
เฮ้ยมีตัวน็อกวงว่ะ เฮ้ยเหลือตัวเดียวเฮ้ยเหลือสองตัวเองนะ
เดี๋ยว กูดูตรงนี้
มีน็อกวงไปสองอ่ะ
ตาย
เนี่ยตายวงไปแล้ว
เดี๋ยวกูปาเช็ค
เช็คหน้าผมนะไม่รู้หมดยังวะ
โปะสโมกเพิ่มอ่ะค่อยๆเปิดสโมกเพิ่มเข้าไป
ว่าไอ้เหี้ยสโมกหมดพอดีว่ะ
ต้องนอนเข้าไปอ่ะ
สองลูก
นั่นไงเห็นแล้ว
เดี๋ยวเนตก่อนเนตก่อนเอาไปเลยไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไปมึงเข้าไปสองคนเดี๋ยวกูยิงไอ้เหี้ยนั่น โอเค
หมด
มันเป็นงูกันหมดแล้ว
เฮียสุดยอดว่ะ
เฮ้ยทำไมสไนป์โหดแต่วะยิงไม่พลาดอ่ะวันเนี้ย
เชี่ยวเรื่องว่ะ
เฮ้ย
ไม่มีแพ้ว่ะเราอ่ะ